หลวงพ่อพรหมที่ผมมีนะไปหมดแล้วไปไหนไประนองนะฮะ ไประนองหมดแล้วนะเนี่ย อันนี้ผมได้มานี่เขาเรียกว่าเนื้อสำริด นะฮะสำริดประกอบด้วยอะไรทองแดงและดีบุกเนี่ยเราก็ต้องไปเช็คดู เห็นไหมเนี่ย เดี๋ยวมาซูมดูกันนะเนี่ยปี 2512 นะพี่เพื่อน อ้าวสวยโอ้สวัสดีครับคุณออกัสนี่นะเดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆนะคุณออกัส นะฮะสององค์นะฮะไม่ว่าจะเป็นเนื้อทองแดง นะฮะหรือว่า เนื้ออะไรฮะตอนนั้นน่ะโลหะผสมนะฮะไปแล้วนะฮะ มีดาราจังหวัดระนองเอาไปหมดแล้วนะพระเนี่ยนะฮะ ทั้งพิจิตรเอ่ยทั้งเยอะพี่เพื่อนนะ นี่นะดูอะไรดูธรรมชาตินะพี่เพื่อนนี่เกิดจากอะไรเนี่ย พี่เพื่อนเกิดจากอะไรเนี่ยคืออะไรเนี่ย เดี๋ยวผมให้ซูมให้ดูใกล้เนี่ยเอาแค่เราเห็นลักษณะแบบนี้เป็นพระอะไรพี่เพื่อน เป็นพระโลหะหล่อมันก็จะบอกแล้วพี่เพื่อนปั๊ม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 จะปั๊มได้ยังไงอ่ะ ไม่ดูมาธรรมชาติเลยมันก็จะปั๊มอย่างเดียวปั๊มอะไรฮะปั๊ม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 หรือยังไงไอ้พวกเซลล์ นะฮะอยากจะดูใกล้ๆนะเอาเดี๋ยวมาซูมดูกันนะฮะ นี่นะท่านใดสนใจก็หลังไมค์ได้เลยนะครับนะเนี่ย เพิ่งได้มานะฮะ เห็นไหม โอ้โห พระแท้เนี่ยเพื่อนๆนะฮะ โลหะรอนะรอนะถ้าใครบอกปั๊มอีกก็ ไปหาไอ้พวกปั๊มก็แล้วกันนะเพราะผมชอบเก็บพระโลหะรอไม่ว่าจะเป็นพระเหรียญเอ่ยพระอะไรเอ่ยเนี่ย โลหะรอเท่านั้นนะฮะก็เหมือนที่บอกเอาประวัติโลงเหล็กนะฮะรีดแผ่นแห่งแรกในประเทศไทยตั้งปีพศอะไรนั่นแหละให้พี่ๆเพื่อนดูนั่นแหละนะ เราดูของมาแท้ๆก่อนนะฮะเนี่ย โทรศัพท์ไม่ค่อย work พี่เพื่อนนะเครื่องนี้แพงกว่าเครื่องนั้นอีกนะแต่ ไม่ค่อย work นะฮะเครื่องเก่าผมเนี่ยนะไอ้เครื่องนั้นน่ะชัดนะฮะเพราะเครื่องเก่ามันราคา10,000 กว่าบาทเองนะแต่มันชัดของซัมซุงนะไอ้นี่ไม่ค่อย work เลยนะ เห็นไหมเนี่ย ดูดิดูธรรมชาติ เป็นยังไงเนี่ยไอ้ตามดนี่มาได้อย่างไรเนี่ยรอยตามดมาได้จังไดมาได้จังไดไอ้พระปั๊มเนี่ย นะฮะแล้วรอใครจะรอพระ